มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เงินโผล่มหาศาล กองปราบพบเส้นทางการเงินในบัญชี รับบริจาคแม่ปุ๊ก น้องอมยิ้ม น้องอิ่มบุญ อย่างมีเงื่อนงำค่ะ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ที่กองบังคับการปราบปราม พลตำรวจเอก ปทักษ์ขวัญนา ผู้กำกับ สี่ บกป พร้อมด้วยพลตำรวจโทเอกสิทธิ์ปานสีเทา รองผู้กำกับ สี่ บกป และพลตำรวจโทณัฐพงษ์เกิดเอี่ยม รองผู้กำกับ สี่ บกป ร่วมแถลงชี้แจงกรณีตำรวจ กกสี่ บกป จับกุมนางสาวนิษฐาวงวาน หรือว่าแม่ปุ๊กในข้อหารับไว้ซึ่งเด็กโดยมีความมุ่งหมายเพื่อเป็นการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย ฉ้อโกงโดยการแสดงตนเป็นคนอื่น ฉ้อโกงประชาชน ที่ก่อเหตุหลอกลวงชาวเน็ตให้สั่งซื้อสินค้าต่างๆ ผ่าน เฟซบุ๊ก โดยอ้างว่าต้องการนำเงินไปรักษาน้องอมยิ้มอายุ สี่ ขวบ ที่ป่วยเป็นโรคประหลาดก่อนที่จะเสียชีวิตไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อมาแม่ปุ๊กอ้างว่าน้องอิ่มบุญอายุ สอง ขวบ น้องชายคนเล็กได้ป่วยแบบเดียวกัน แต่เมื่อแพทย์ตรวจสอบ อาการของเด็กแล้วพบพิรุธนะคะว่าเด็กอาจจะถูกสารเคมีที่มีฤทธิ์กัดกร่อนทำลายร่างกาย ขณะที่ตัวแม่ปุ๊ก กลับได้เงินบริจาคไปถึง สิบห้า ล้านกว่าบาทค่ะ พลตำรวจโทเอกสิทธิ์ปานสีเทา รองผู้กำกับ สี่ บกป กล่าวนะคะว่าคดีนี้ในส่วนของกองปราบ เริ่มจากกรณีที่แม่เอม ซึ่งเป็นแม่จริงๆของน้องอมยิ้ม ที่ได้เสียชีวิตไปแล้วโดนหมายเรียกในคดีหลอกขายสินค้าออนไลน์ เจ้าตัวจึงเข้ามาชี้แจงว่าถูกแม่ปุ๊กนำเอกสารส่วนตัวไปใช้เปิดบัญชี โดยอ้างว่าจะนำไปทำประกันสุขภาพให้ลูกๆของตัวเอง ตนเองจึงหลงเชื่อ ต่อมาตำรวจได้สืบสวนเส้นทางการเงินจนพบว่าบัญชีในชื่อของแม่เอม เกี่ยวข้องกับการรับบริจาคเงินให้กับน้องอมยิ้มและน้องอิ่มบุญค่ะ เมื่อขยายผลพบว่ามีผู้เสียหายสั่งซื้อของกับแม่ปุ๊กนะคะ แล้วไม่ได้รับสินค้าจำนวนมากโดยโอนเงินเข้าบัญชีดังกล่าว จึงรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับจนกลายเป็นที่มาของการจับกุมในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งเงินหมุนเวียนในบัญชีดังกล่าวรวม ห้า ฉบับนะคะ ซึ่งเป็นชื่อของแม่เอม สาม ฉบับ ที่แม่ปุ๊กเปิดบัญชีเองและเป็นชื่อบัญชีของแม่ปุ๊กอีก สอง ฉบับ รวมยอดเงินกว่า สิบห้า ล้านบาท แต่ยังไม่พบหลักฐานเงินบริจาคว่าเชื่อมโยงไปถึงแม่เอม พลตำรวจโทณัฐพงษ์เกิดเอี่ยมรองผู้กำกับ สี่ บกป กล่าวนะคะว่า ข้อมูลทางการแพทย์ระบุว่าโรคประหลาดที่แม่ปุ๊กอ้างว่าลูกทั้งสองนั้นป่วยไม่มีอยู่จริงค่ะ ส่วนอาการเจ็บป่วยของเด็กซึ่งมีร่องรอยแผลไหม้ที่ปากนั้นชัดเจนนะคะว่า เป็นการรับสารพิษเข้าสู่ร่างกายผ่านการรับประทานเข้าไป ไม่ใช่โรคทางพันธุกรรมตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหา ซึ่งแพทย์ยืนยันข้อเท็จจริงมาแล้วนะคะ โดยวันที่จับกุมผู้ต้องหานั้น ตำรวจได้นำหมายศาลเข้าตรวจค้นบ้านแล้วก็พบสารเคมีเป็นของเหลว ต้องสงสัยบางอย่างนะคะ ซึ่งกำลังส่งตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่าเป็นสารที่ออกฤทธิ์ตรงกับที่แพทย์ให้ข้อมูลเรื่องของอาการของเด็กหรือไม่ค่ะ พลตำรวจโทณัฐพงศ์กล่าวนะคะว่าตอนนี้ยังอยู่ระหว่างขั้นตอนสืบสวนสอบสวน เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่าย แต่ยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐานน่าเชื่อถือได้ว่าผู้ต้องหาได้กระทำผิดจริง และหากมีพยานหลักฐานยืนยันได้ว่ามีบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้อง ก็จะถูกดำเนินคดีด้วยอย่างไรก็ตามนะคะ ยังมีประเด็นที่นางสาวนิษฐา เคยเรียนเภสัชกร ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการนำสารเคมีมาใช้หรือไม่นั้น ก็นับเป็นข้อมูลสำคัญที่กำลังสืบสวนอยู่ ทั้งนี้พบว่ายอดเงินบริจาคที่ได้รับไม่สอดคล้องกับค่ารักษาอาการของเด็ก อย่างมีนัยสำคัญ แต่ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการใช้สิทธิ์เบิกประกันอย่างไรหรือไม่ค่ะ พลตำรวจโทณัฐพงศ์กล่าวนะคะว่าสำหรับการที่แม่เอมยกน้องอมยิ้ม ให้แม่ปุ๊กรับไปดูแลนั้น เพราะว่าเจ้าตัวไม่พร้อมจะมีบุตรนะคะ โดยไปรู้จักกันผ่านทางโซเชียลเท่านั้นค่ะ ซึ่งแม่ปุ๊กอ้างว่าจบเภสัชกรแม่เอมจึงเชื่อว่าเด็กจะมีอนาคตที่ดีกว่าค่ะ ทั้งนี้ฝากว่าการมีบุตรในสภาพที่ไม่พร้อมนั้น ยังมีหน่วยงานของรัฐที่พร้อมให้การช่วยเหลือนะคะ การนำบุตรไปยกให้คนอื่น อาจจะไม่ปลอดภัยต่อสวัสดิการของเด็กอย่างที่ควรจะเป็น และกลายเป็นบ่อเกิดปัญหาสังคมค่ะ ขอเตือนด้วยนะคะว่าการให้เอกสารส่วนตัวกับคนอื่นนั้นไม่ควรทำอย่างยิ่งค่ะ เพราะจะถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดได้ และฝากประชาชนที่ได้รู้เห็นพฤติกรรมใดๆที่เกี่ยวข้องกับน้องอิ่มบุญ หรือว่าน้องอมยิ้มขอให้ติดต่อกกสี่ บกปนะคะ เพื่อให้ข้อมูลประกอบการทำคดีต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ